ด่วน ลุงพลโดนจับเข้าเครื่องจับเท็จ งานนี้ผลออกมาชัดเจน วันที่ 6 มกราคม เพจ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความ เหตุการณ์บ้านลุงพล หลังล่าสุดได้มีตำรวจบุกไปบ้านของลุงพล เหมือนไปคุยอะไรกันสักอย่าง ก่อนล่าสุดได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่า ตอนเที่ยงตำรวจไปที่บ้าน ตอนคุยกันห้ามยูทูบเบอร์ถ่าย พรุ่งนี้เข้ากรุงเทพด่วน มันต้องมีอะไรแน่ๆ ขอให้โดนเด้อ ล่าสุดวันนี้ลุงพลได้เข้ากรุงเทพไปเข้าเครื่องจับเท็จ โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่าเป็นไปตามแผนที่วางไว้เข้ากรุงเทพด่วน เพื่อจะเข้าเครื่องจับเท็จ สองคนนี้เป็นคนสุดท้ายที่ตามไป ส่วนพวกนั้นเดินทางไปก่อนแล้ว นี่แหละที่ค่อมมันรีบไปกดเงินคนเดียวเมื่อวาน อีกไม่นานสิ่งที่พวกเรารอก็ใกล้มาถึงแล้วทุกคน งานนี้ชาวโซเชียลต่างตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลกลับมาจากการเข้าเครื่องจับเท็จ กลับไม่ร่าเริงเหมือนเดิม งานนี้หรือจะมีข่าวดี ซึ่งตอนนี้ทางตำรวจก็ได้ให้ข้อมูลมาว่าใกล้จะรู้ตัวคนทำน้องชมพู่แล้วนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com